เป็นรางวัล Shining Star of the Year นะครับผมก็จากทาง Cat Award ในปีนี้นะครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากครับที่ได้รับ รางวัล ก็ รู้สึกว่า ทุกคนเห็นถึง ผลงานที่เราทำออกไปครับผมแบบว่างานที่เราทำออกไปแล้วก็ ทำให้ผมได้รับรางวัลนี้ครับก็อยากขอบคุณทุกคนที่ support แล้วก็เบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนด้วยนะครับ
งานของเราต่อไปจะมีซีรีส์ละคร
ใช่ครับ
ครับ
ครับผมก็มีเรื่องดุจอัปสรครับผมวันที่ 22 มิถุนายนนี้เสนอเป็นตอนแรกนะครับ
เป็นยังไงบทบาทของเรา character คุณชาย part ของเราครับ
ก็ รับบทเป็นชวิตนะครับผมเป็นฝั่งเทวพรหมครับผมจะเป็นเพื่อนกับอาศิระครับเป็นพระเอกในเรื่องดุจอัปสรนะครับผมก็จะเป็น เพื่อนรักกันที่แบบโตมาด้วยกันครับผมแล้วก็จะมีป่วนๆกันบ้างครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ความสนุกสนานมันมาแต่ละ part แต่ละตอนแต่ละตอน่เราจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงครับ
ใช ดุจอัปสรนี้เป็นละครตลกครับ ตลกกี่โมง ล้อเล่นล้อเล่นก็มีหลายอารมณ์มากครับในเรื่องดุจอัปสรครับผมก็เข้มข้นแน่นอนครับรับประกันได้เลย
รัศมีความเป็นแบบคุณชายแต่ละคนก็โอ้โหชายมาหมดเลย
ใช่ก็แต่ละคนคือมาดีทุกคนทุกคู่ด้วยครับผม
ของมีนเราจะเป็นในรูปแบบไหนเออ
ก็จะเป็นในรูปแบบ
character
เป็น ความรักที่แบบเราไปรักน้องสาวของเพื่อนตัวเอง
อ๋อ
แต่จริงๆชอบตั้งแต่เด็กแล้วครับแต่ด้วยความที่เรา เป็นนิสัยแบบออกเพย์บอยหน่อยผู้หญิงเลยไม่ค่อยมั่นใจในตัวเราเองครับผมเราก็เลยแบบเราต้องสู้ อะไรเงี้ยสู้เพื่อ คว้าความรักครั้งนี้มา
มันกดดันอะไรไหมพอเราแบบว่ามันที่ผ่านมามันดีมาทุกตอนคุณชายอะไรแบบนี้
อ๋อ ถึงว่ากดดันไหมก็ไม่ค่อยกดดันครับก็รู้สึกยินดี ที่กระแสแต่ละตอน มาดีครับผมรู้สึกยินดีครับ
นอกจากจบจากนี้ยังมีละครอะไรอีกไหมที่ผ่าน
ก็วันนี้ผมเพิ่งปิดกล้องเรื่อง
ปิดกล้อง
เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวไปครับผมก็ เรื่องนี้น่าจะ on air ประมาณปีหน้าครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีซีรีส์ของน้ำปิง มีซีรีส์
อ๋อ
เกมนี้เพื่อนายนะครับผมก็มิถุนายนนี้เหมือนกันครับ
คือจะได้เห็นผลงานของมีต่อเนื่องกัน
ใช่ครับ ได้เห็นผลงานปีนี้แน่นอนครับ
แล้วกับซีรีส์ที่มีที่ของ ปิงมันจะมี on ไหมเดี๋ยวมีบาง
ก็มีครับมิถุนายนนี้ครับได้ดูกันแน่นอนครับ
เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับบาสเกตบอลเป็นแบบทีมมีทั้งแนวความรักครอบครัวเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยครับคือแบบมีทุกครบทุกรสแน่นอนครับ
เราก็เข้าทางเลยครับ
ใช่ก็เข้าทางครับก็เล่นเป็นอยู่แล้วแล้วก็ มีแบบไปสอนแบบคนที่เพิ่งเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อสอน
ใช่สอนปิงด้วยคือสอนหลายคนเลยครับ
แล้วล่าสุดก็มีเข้า เดบิวต์ใน ตอนนี้ ยังไงมันเบรกไม่ได้
อ๋อก็ เข้าใจน้ องครับเพราะน้องก็ไม่มีเวลาแล้วก็ติดเรียนด้วยครับก็เข้าใจครับเข้าใจ
เราได้คุย
อ๋อก็แบบคือด้วยความที่เราทำงานอยู่แล้วแล้วเราแบบ คือเราก่อนหน้านี้เราก็เป็นทั้งนักกีฬาทั้งเรียนทั้งอะไรครับผมเข้าใจเลยว่าเราไม่สามารถ control ได้ทั้งหมดครับผมก็แบบให้แนะนำน้องว่าแบบเออก็ไม่เป็นไรเราก็แบบ ตามเส้นทางที่เราแบบพอไหวอะไรเงี้ยครับ
เขามาคุยมาปรึกษาอะไรเราไหมหรือเราให้กำลังใจอะไรเรา
ก็มีคุยคุยครับมีคุยคุยครับก็ให้คำปรึกษากันแล้วกันครับ
อ่ะสุดท้ายให้มีนฝากเลยครับผลงานที่ได้รับ
ครับผมก็ ฝากเรื่องดุจอัปสรด้วยนะครับผมวันที่22มิถุนายนนี้นะครับฝากด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณมีน